Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ขอมากับเล่มเดิมอีกครั้ง เพราะว่าน่าจะรอบนี้หมดละนะครับ น่าจะจบ เรื่องเนื้อหาที่ผมดึงมาจากหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ This Book Could Fix Your Life ของคุณเอเลนทอมสันนะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังจาก 2 วันที่แล้วนะครับว่าก็เป็นหนังสือที่มันจะมีข้อแนะนำอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ผมก็จะเลือกหยิบมาบางบทบางเรื่องเนี่ยนำมาชวนคุยนะครับนำมาเล่าให้ฟังไม่ได้รีวิวไปทั้งบท ทั้งเล่มนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงบทอันนึงที่ผมคิดว่าก็ยังไม่ใช่บทสุดท้ายนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของการดึงออกมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ เป็นบทที่จะพูดถึงว่าเราจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าไปได้ยังไงนะเขามีข้อแนะนำทั้งหมดอยู่ 5 ข้อนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแนะนำอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์งานครับ ต้องบอกว่าการสัมภาษณ์งานเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเราได้เหมือนกันนะ เพราะว่าการที่เราจะได้หรือไม่ได้งานที่ใดที่หนึ่งเนี่ยชีวิตเราอาจจะแตกต่างกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจึงจำเป็นเนี่ยต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์เรานะ คราวนี้มันมีทิปส์หรือว่ามันมีเทคนิคอันนึงเขาบอกว่าให้เราเริ่มต้นด้วยการเป็นคนที่แบบ มีความคิดเชิงบวกนะครับ เป็นคน ที่มองโลกในแง่ดีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าคนสัมภาษณ์เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 1 วินาทีนะในการที่เขาเรียกว่า มีทัศนคติต่อตัวของคนถูกสัมภาษณ์ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยคำแรกหรือว่าตอนพูดครั้งแรกเนี่ยนะครับสำคัญที่สุด ถ้าคำแรกเราเริ่มต้นด้วยอากัปกิริยาที่มันเป็นในเชิงลบ เช่นเราเริ่มต้นด้วยการถอนหายใจหรือว่าเราเริ่มต้นด้วยการแบบ พูดแบบอะไรที่มันไม่ดีอ่ะบอกโอ๊ยแบบเซ็งเบื่ออะไรเงี้ย คุณเริ่มต้นแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะ เปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยน perception ของคนสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเริ่มน้อยละคนสัมภาษณ์เขาจะมองเราแล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบคนมองโลกในแง่ร้ายต้องบอกแบบนี้ ผมรู้ครับบางคนบอกโหอย่างนี้มันเฟกนี่มาอาจารย์คืองี้ คือในที่สุดแล้วอะไอ้ความรู้ความสามารถอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วนะครับจะบอกว่าเราพูดจาเพราะๆหรือพูดจาดีๆมองโลกในแง่บวกเขาต้องรับเราเสมอไปหรือเปล่าคือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดไอ้ความรู้ความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยนะมันไม่ได้แตกต่างกันมากนักต้องบอกว่าคนสัมภาษณ์มันก็ไม่ได้มีเราคนเดียวมันก็มีหลายๆคนแต่ในขณะที่เราอะเริ่มต้นด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส เราเริ่มต้นด้วยทัศนคติที่ดีนะเริ่มต้นด้วยคนที่มี energy ไม่ใช่เฉื่อยชา ไม่ใช่แบบเบื่อเซ็งโลกอะไรเงี้ย ความรู้ความสามารถมันอาจจะไม่ได้ต่าง แต่ว่าพอทัศนคติแบบนี้มันเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคนสัมภาษณ์เขาจะประทับใจทันทีเลย แล้วพอประทับใจเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะคำพูดอะไรที่ต่อจากนี้ความน่าเชื่อถือความดึงดูดมันจะเพิ่มขึ้นฮะ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากการแบบเบื่อเซ็งเฉยชา ต่อไปเราอาจจะพูดอะไรขึ้นมา ซึ่งเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ แต่คนสัมภาษณ์อาจจะไม่เชื่อ อาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่หรอก เห็นไม่เห็นด้วย นะแล้วอย่างที่ผมเรียนครับ ถึงแม้ว่าบทนี้บอกว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเราก้าวหน้าไปเนี่ยแต่ต้องบอกว่าการสัมภาษณ์ก็มีส่วนหนึ่งนะมีส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น การได้งานที่หนึ่งหรือการไม่ได้งานที่หนึ่งก็อาจจะทำให้เรา ไปสู่ความสำเร็จเร็วขึ้นเป็นปีๆเลยก็ได้ ใครจะไปรู้เราก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอกครับว่าระหว่างได้งานกับไม่ได้งานชีวิตเราจะเปลี่ยนไปยังไง เพราะว่าเราเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะเราเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะเติบโตก้าวหน้าไปก็พยายามสัมภาษณ์แล้วเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นทัศนคติเชิงบวก สร้างความประทับใจตั้งแต่ เริ่มแรกเนี่ยน่าจะดีบางคนบอก แล้วเกิดไม่เอาอ่ะคืองี้คือได้ไว้ก่อนเนี่ยคุณมีทางเลือกว่าคุณ จะทำที่นี่หรือไม่ทำถ้าคุณไม่ได้คุณไม่มีทางเลือกเลยนะครับอ่ะมาดูเทคนิคข้อที่ 2 ทุกๆ ชั่วโมงเนี่ยเราควรเบรกจากการทำงานประมาณสัก 10 นาที ทุกๆ ชั่วโมงเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เบรกเลย คุณทำแบบต่อเนื่องติดๆกันเลยเนี่ยนะเขามีงานวิจัยพบว่างี้ครับ คนที่ทำงานแบบเต็มที่เลยนะ ไม่ใช่ว่านั่งหลับอะไรเงี้ยนะทำงานเต็มที่เป็นระยะเวลานานเนี่ย พอเขาวัดไอ้เรื่องของความสุข ของชีวิตอ่ะมันจะได้น้อยกว่านะครับ ไม่ว่าทางเป็นเรื่องของจิตใจ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วมันเครียดไงทำตลอดตลอดตลอดไม่มีหยุดเลย หยุดนิดนึงก็ไม่ได้นะหรือว่าร่างกายเนี่ย มันก็จะ well being ก็คือแบบสุขภาพกายสุขภาพใจมันแย่นะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราอาจจะมีชีวิตที่มันไม่มีความสุข เป็นชีวิตที่ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องหยุดนะครับ อีกประเด็นนะเขาบอกโอ้โหอาจารย์หยุดไม่ได้ดิ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวงานไม่เสร็จนะ เดี๋ยวไม่เสร็จแล้วผมไม่ได้โปรโมท ผมอยากจะขึ้นตำแหน่งเขาบอกไม่ครับ ไอ้คนทำงานยาวๆทำงานไม่หยุดเลยเนี่ย ถูกโปรโมทน้อยกว่าไอ้คนที่หยุดชั่วโมงละ10นาทีนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหยุด 10 นาทีเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานมาก มากไปกว่า เรื่องของการถูกโปรโมทนะความสุขในชีวิตเมื่อกี้พูดแล้วนะ พอมันมีความสุขในชีวิตเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่าย หรือมันไม่ง่ายแต่ว่าชีวิตเราก็ยังมีความสุขอยู่ดี เพราะงี้ผมว่าเป้าหมายสุดๆของการทำงานและของชีวิตเราเนี่ยก็คือความสุขนะ ที่สำคัญก็บอกว่าคนกลุ่มที่ทำงานแล้วหยุดแต่ไม่ได้หยุดตลอดไปนะครับทำแบบชั่วโมงนึงหยุด 10 นาทีชั่วโมงนึงหยุด 10 นาทีเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถูก lay off ไม่ค่อยถูกไล่ออกนะไอ้คนทำงานหนักๆเนี่ยกลายเป็นคนที่อาจจะถูกไล่ออกได้ง่ายกว่าเฮ้ยอาจารย์มันตรงข้ามกับความรู้สึกเลยนะเพราะว่าเราทำงานหนักเขาก็น่าจะเอาเราไว้อย่างที่ผมบอกนะมันเกิดเอฟเฟกต์เกิดผลลัพธ์ที่มันเป็นเชิงลบทำงานหนักๆเข้าเอาง่ายๆก่อนสุขภาพกายคุณร่วงแล้ว คุณทำงานหนักทำงานตี 2ทุกวันเนี่ยคุณก็เอาไม่อยู่พอคุณเอาไม่อยู่คุณก็ต้องไปโรงพยาบาล คุณก็ต้องลางาน หรือประสิทธิภาพในการทำงานคุณก็แย่ลงเรื่อยๆทำผิดทำถูกคุณทำหนักนะคุณทำงานหนักนะแต่ผลงานออกมาเนี่ยหัวหน้าต้องแก้ใหม่หมดเลยหัวหน้าต้องสั่งให้คุณกลับมาทำใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายคนพวกนี้เขาก็บอกไปทำงานที่อื่นเถอะคุณไม่เหมาะกับที่นี่แล้วนะครับนี่ยังไม่นับถึงสุขภาพจิตนะ ทำงานหนักมากๆคุณกลายเป็น คนที่วีนแตกคนที่หงุดหงิดง่ายเพราะคุณอดนอนเนี่ย แล้วคุณก็โวยวายไปหาทุกคนเลยเนี่ยคุณก็กลายเป็น toxic employee ก็คือพนักงานที่มีเป็นพิษอ่ะไม่มีใครอยากทำงานร่วมกับคุณเนี่ยคนแบบนี้ก็มักจะเป็นเป้าหมายเวลาเขาต้องการที่จะลดคนหรือว่าเอาคนออกเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ต้องการลดคนจริงๆก็ได้นะแต่เขามองกูคนนี้แล้วโอ้โหคนนี้ขืนปล่อยให้อยู่ต่อไปในองค์กรเนี่ยอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากการพักผ่อน แต่ก็อย่า extreme ว่าอาจารย์นพดลก็บอกให้พักเพราะฉะนั้นเนี่ยทำงาน10นาทีพัก50นาทีเลยอย่างนี้คุณก็ไปก่อนเหมือนกันอันนี้คุณอาจจะสบายๆแต่ว่า เขาไม่ยอมมาจ่ายเงินให้คุณฟรีๆแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรหรอกครับใช่ไหม ตัวเลขก็ประมาณนี้ไม่ได้เป๊ะๆนะครับทุก10นาทีโทษทีทุกชั่วโมงเนี่ยควรจะมีเวลาพักสัก10นาทีแม้กระทั่งผมเพิ่มให้ในวิชาชีพผมในการสอนผมอาจจะไม่ได้หยุดทุกชั่วโมงนะ แต่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยผมบรรยาย3ชั่วโมงเวลาผมไปสอนหนังสือเนี่ยชั่วโมงครึ่งผมจะหยุดให้15นาทีเพราะว่ามันต้องพักอะ่ะไม่ว่าจะเป็นคนสอนเองไม่ว่าจะเป็นคนเรียนเองเนี่ยไม่งั้นเราเครียดนะครับ เทคนิคอันที่3นะเขาบอกว่าเวลาที่เราจะพยายามจูงใจใครก็ตามเนี่ยระวังไอ้คำพูดของเราให้ดีนะครับเขาบอกรู้ครับว่าคำพูดเชิงลบเนี่ยให้รู้ไว้ว่าคำพูดเชิงลบเนี่ยมันจะส่งผลมากกว่าคำพูดเชิงบวกเสมอ แต่ผมไม่ได้เชียร์ให้พูดลบนะครับแต่กำลังจะบอกว่าถ้าจูงใจแล้วคุณใช้คำด่าคำว่าคำดูถูกคุณจูงใจคนยากนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะบังคับเขาได้แยกแยะกันนะครับบางคนบอกไม่จริงอาจารย์เวลาผมใช้คำแรงๆนะทำตามทุกทีแต่มันไม่ใช่เรียกว่าจูงใจ ทำตามมันจะทำตามด้วยความกลัว เช่นคุณอาจจะมีอำนาจเหนือเขาคุณเป็นหัวหน้า แล้วคุณใช้คำพูดแบบนี้เฮ้ยรีบทำนะถ้าไม่ทำเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน คนก็ฟังแล้วก็อาจจะกลัวคุณนะเพราะว่าคุณมีอำนาจใช่ไหมเดี๋ยวคุณก็จัดการเขาหรือว่าคุณอาจจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็ทำแต่ทำด้วยความที่มันไม่มีความสุข จะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถใช้คำพูดเชิงบวกได้ดีนะครับ ได้จูงใจเขามากกว่าว่า ถ้าเราช่วยกันทำงานนะ เดี๋ยวองค์กรประสบความสำเร็จเราประสบความสำเร็จไปด้วยกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย อย่างเงี้ย long term ดีกว่าไหม ส่วนตัวผมคิดว่าดีกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องพูดกันเยอะครับพอมันมี motivation อยู่ในใจ มันมีแรงจูงใจอยู่ในใจเนี่ย คนก็จะทำกันอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมคิดว่าลองต้องฝึกฝนนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้มีทักษะการพูด ในเชิงสร้างแรงบันดาลใจ ในเชิงสร้างแรงจูงใจ แต่ถึงกระนั้นนะ ถ้าไม่มีทักษะในการพูดเชิงบวก ก็พยายามระวังคำพูดเชิงลบ คำพูดที่ดูถูกเหยียดหยาม คำพูดที่เป็นคำพูดหยาบคายคำพูดที่ไปด้อยค่าคนอื่นเนี่ยจริงๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องงานหรอกเรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตเนี่ยเราต้องพยายามลดละเลิกให้มันน้อยที่สุดนะครับ มาถึงเทคนิคข้อที่ 4 นะข้อนี้ผมว่าก็เป็นประโยชน์กับการทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าคือก็บอกว่าเวลาคุณมีปัญหาในเรื่องของการ concentrate ภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่ามุ่งมั่น จะเรียกว่าอะไรมีสมาธิในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย เขาบอกให้เริ่มเขียนอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลัง จะศึกษาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังจะฟังอยู่กำลังจะสนใจอยู่เนี่ยให้คุณเขียนครับ การเขียนเนี่ยจะทำให้คุณจำได้นะครับจำได้ในภายหลังอ่ะผมยกตัวอย่าง อย่างแรกเลยที่ใกล้กับวิชาชีพผมที่สุดเนี่ยก็คือการเรียนหนังสือนะครับส่วนตัวเนี่ยเวลาผมฟังอาจารย์เนี่ยผมก็จะจด ถึงแม้ว่าผมรู้แหละว่าสุดท้ายเนี่ย มันไม่ได้จดตามคำพูดอาจารย์ทุกอย่างทุกเรื่องอ่ะแต่ผมจะจดเฉพาะในเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะจำอ่ะ คือไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดอย่างเงี้ยอาจารย์พูดว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องจดละเอียด แต่จดที่มันเป็น keyword แล้วเนี่ยจะมันติดตัวผมมาจนถึงปัจจุบันเลยนะ ไม่ว่าผมจะไปเข้าคอร์สเรียนเรื่องไหนก็ตาม ผมจะมีสมุดโน้ตเสมอ และล่าสุดเพิ่งไปเรียนคอร์สของคุณโตมรสุขปรีชามานักเขียนเนี่ยผมก็จด แต่ผมไม่ได้จดทุกอย่างที่เขาพูด ผมจดบางอย่างที่เกี่ยวข้อง ผมทำพอดแคสต์รีวิวหนังสือใน Nopadol's Story ผมก็จด อ่านหนังสือเล่มหนึ่งมันตั้ง 300-400 หน้าฮะ ถ้าไม่จดลืมไม่ลืม มีคนบอกผมบอกว่าอาจารย์อ่านยังไงให้จำได้ คำตอบแรกผมเลยนะ ผมจำไม่ได้หมดหรอกครับ จริงๆ เพิ่งอ่านจบเนี่ยแหละก็จำไม่ได้หมดแล้วลืมแล้ว ใช่ มันสมองมนุษย์โดยทั่วไปถ้าท่านไม่ใช่อัจฉริยะนะ โดยทั่วไปเป็นแบบนั้น แต่ผมก็ตอบคนบอกว่าเราไม่ต้องจำทั้งหมดครับ เราจำเฉพาะสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญสำหรับตัวเรา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะ เพราะฉะนั้นการรีวิวหนังสือของผมผมถึงบอกอยู่เสมอ ว่าผมจะรีวิวข้อคิดที่ผมได้จากหนังสือเล่มนั้นมากกว่าที่จะบอกว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยพูดอะไรบ้างแบบสรุปย่อๆ ผมไม่ได้บอกการรีวิวแบบนั้นผิดนะครับ มันอาจจะตอบโจทย์กับบางท่านก็ได้ แต่สำหรับผมอ่ะผมจะรีวิวสิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญในตัวผมเอง แต่ว่าถ้ามันเป็นประโยชน์คนอื่นด้วย ผมก็มาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ อ่ะถ้าไม่ใช่อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์อย่างเงี้ย ถ้าอยากจำผมว่าฟังเสร็จปุ๊บถ้าตอนนี้ท่านขับรถก็อย่าไปจดนะเพราะว่าขับรถเนี่ยมันอันตรายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดท่านฟังแล้ว มีเวลาไปถึงที่ทำงานโน้ตไว้สักนิดนึงว่าวันนี้ไอเดียดีๆที่ได้จาก Nopadol's Story Podcast มีอะไรบ้าง 3 ข้อ 2 ข้อ 1 ข้อ แล้วแต่ที่ท่านจะได้ ผมว่าช่วยได้นะ ช่วยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ตามยิ่งเราไม่มีสมาธิ ยิ่งเราควรจะต้องจด ควรจะต้องโน้ตนะครับ เพราะว่า ถ้ามีสมาธิบางทีมันเข้าไปในสมองเราเอง เราจำได้เลย ไม่ต้องจดอะไรเราก็จำได้ แต่พอมันไม่มีสมาธิมัน concentrate ไม่ได้ มันโฟกัสไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่ดูเซอร์ไพรส์มากนะที่มันไปเกี่ยวข้องกับบทนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเขาบอกว่าเวลาคุณไปอยู่ที่ใหม่ๆ ไปอยู่ในเมืองใหม่ๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะเจอคือคุณจะหลงทาง คุณจะเดินไม่ถูก คุณจะไปไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงนะครับเขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยให้เราแบบนั่งคิดถึงแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คคือจุดสำคัญของเมืองก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนไอ้นี่อยู่เหนือ คุณรู้ทิศทางใช่ไหมอยู่เหนือของเมืองนี่อยู่ตะวันออกตะวันตก ทิศใต้อะไรเงี้ยให้คุณดูว่าแลนด์มาร์คแต่ละอันเนี่ยแลนด์มาร์คก็คือจุดสำคัญเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ แล้วเวลาเดินไปที่ไหนก็ตาม อันนี้น่าสนใจนะเขาแนะนำว่าให้คุณมองไปข้างหลังอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่มองแบบหวาดระแวงนะ คือมองคุณจะได้จำทิศจำทางได้ว่าเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณมีสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ในสมองเรา ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนยังไงนะครับ แล้วมันจะทำให้เราไม่หลงทางนะ ก็ ไม่ทันได้นึกเลยนะว่ามันมีวิธีการแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ต้องเรียกว่า โดยทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปอยู่ในเมืองใหม่ๆ มากนัก ถ้าจะย้อนเวลากลับไปเนี่ยน่าจะมีแค่ไม่กี่ครั้งในชีวิตตอนที่ย้ายไปอยู่ต่อไปเรียนต่อเมืองนอกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตก็คือ เอาแบบ ทุกครั้งที่ย้ายเมืองนะ เมืองแรกที่ไปอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย คืออยู่เมืองโบลเดอร์ รัฐโคโลราโดนะตอนนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ไปเรียนที่นั่นนะ แต่ว่าเพื่อนไปอยู่ที่นั่นแล้วไปมาอเมริกาครั้งแรกเนี่ย ก็ไปเรียนภาษาอังกฤษที่เมืองโบลเดอร์รัฐโคโลราโดชอบมากเลยนะ อยู่มา 3 เดือน ตอนนั้นก็ ไม่รู้วิธีการทำอะไรหรอกก็จำเอานะครับ ว่าเดินจากบ้านไปโรงเรียนสอนภาษา ไปยังไงนะครับ ก็จำเอา ครั้งที่ 2 ก็คือการย้ายจากเมืองนั้นไปอยู่ที่โอเรกอนนะครับ ที่มหาวิทยาลัย Oregon State University ซึ่งผมเรียนวิศวะเคมีนะครับ ก็อันนั้นจำต้องจำอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่นานนะอยู่มา 2 ปีนะครับ แล้วก็กลับมาเมืองไทยนะ แล้วก็เมืองไทยเราจำได้อยู่แล้วไงเราอยู่ตั้งแต่เกิดไง พอมาอีกทีนึงคือตอนไปที่ วิสคอนซินแมดิสันอันนั้นไป exchange เป็น exchange student ตอนเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ได้ไปที่นั่นนะ ก็จำได้เหมือนกันว่าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ มันก็มี mental map อย่างเงี้ย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนไปเรียนปริญญาเอกที่ไปอยู่เมืองกลาสโกว์สหราชอาณาจักรหรือสกอตแลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แต่ว่าไม่เคยใช้เทคนิคอะไร เพราะว่าพออยู่ๆสักพักเราก็จะจำทิศทางจำอะไรต่างๆได้ แต่ก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าหนังสือเล่มนี้ก็เอาเรื่องนี้เข้ามาเป็นเรื่องหนึ่งใน tips 5 ข้อ 5 ข้อนะที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้านะก็นึกไม่ออกว่าโอ้เราจำเมืองได้ในชีวิตเราก้าวหน้าขนาดไหน มันก็คงเป็นแบบ add on ขึ้นมาอ่ะ ผมสรุปให้ฟังนะครับ 5 ข้อที่ก็บอกว่าเราจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าได้ อันแรกก็คือเริ่มสัมภาษณ์เนี่ยเริ่มจากคำพูดเชิงบวกเสมอนะครับ อันที่ 2 ก็คือหยุดพัก 10 นาทีทุกๆ ชั่วโมงที่เราทำงานอย่างเข้มข้นนะครับ อันที่ 3 ก็คือเวลาพูดจูงใจอ่ะอย่าพยายามพูดในเชิงบวก ถึงแม้ว่าคำพูดเชิงลบมันจะส่งผลมากกว่าก็ตาม อันที่ 4 ก็คือเวลาเรายากที่จะ concentrate หรือว่าโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยให้จดให้เขียนให้วาดรูปก็ได้นะครับ แล้วอันที่ 5 ก็คือเวลาคุณไปในเมืองใหม่ๆเนี่ยให้คุณจำไอ้ตัวแลนด์มาร์คหรือสิ่งสำคัญนะครับ แล้วเชื่อมโยงกับต่อกันแล้วเดินไปไหนเนี่ยมองไปข้างหลังอยู่เรื่อยๆ แปลกดีนะครับ เขาใช้บทนี้เลย How to get ahead in life แต่ว่าข้อแนะนำเป็นประมาณนี้ หนังสือชื่อ This Book Could Fix Your Life ของคุณเฮเลนทอมสันสารภาพว่าไม่แน่ใจว่ามีใครแปลหรือยังนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาสักปีหนึ่งได้แล้วนะครับ จากร้านหนังสือโปรดของผม ถ้าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยก็ซื้อมาจากร้านคิโนคุนิยะ ก็ลองไปหาอ่านกันได้ ถ้าใครสนใจอยากที่จะอ่านเพิ่มเติม เพราะในนี้มีรายละเอียดอีกเยอะมากนะครับ ที่ผมไม่ได้หยิบยกขึ้นมารีวิวอะไรต่างๆนะครับ วันนี้วันถ้าท่านฟังตรงวันนะครับ น่าจะเป็นวันพุธนะครับ ขอประชาสัมพันธ์เป็นรอบสุดท้ายสำหรับคอร์สหลักสูตรใช้ OKR อย่างไรให้สำเร็จที่ผมจะจัดในวันที่ 16 วันอาทิตย์ที่ 16 ธันวาคม 2566 นี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเขาบอกผมว่าอาจารย์ประชาสัมพันธ์ได้ถึงวันพุธเท่านั้นนะ เพราะนั้นเนี่ยผมก็ลงเพจลงอะไรไว้หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดใครสนใจเข้าไปในเพจ Nopadol's Story pin post ไว้นะครับ ก็รีบสมัครมา ไม่แน่ใจว่าจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ก็มีคนถามมาก็เลยจัดนะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.